สัปเหร่อ เป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องคลุกคลีอยู่กับคนตาย ปกติแล้วสัปเหร่อจะมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับศพทุกขั้นตอน ตั้งแต่การนำกล่าวขอขมาศพ มัดตาสัง บรรจุศพ และการประกอบพิธีฌาปนกิจศพ ส่วนใหญ่เรามักจะเห็นแต่ผู้ชายเป็นสัปเหร่อ แต่ที่จังหวัดพิจิตรมีสัปเหร่อหญิงอยู่คนหนึ่ง ที่เริ่มทำอาชีพนี้มาตั้งแต่อายุยังน้อย ชื่อของเธอคือน้องนิว จุดเริ่มต้นของการทำอาชีพนี้ของนิว คือเริ่มต้นจากการเป็นลูกมือช่วยคุณแม่ ที่เป็นสัปเหร่อมาตั้งแต่อายุเพียงสิบขวบ แต่หลังจากที่คุณแม่ล้มป่วย นิวก็ต้องทำหน้าที่สัปเหร่อด้วยตนเอง ผู้คนที่พบเห็นต่างพากันทึ่ง เพราะไม่คิดว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ จะสามารถกล้าทำอาชีพแบบนี้ อาชีพแบบที่ผู้ชายอกสามศอก บางคนยังไม่กล้าทำด้วยซ้ำไป และการเป็นสัปเหร่อนี้เอง ทำให้นิวได้พบเจอกับประสบการณ์หลอน ตอนนั้นนิวอายุได้เพียงสิบเอ็ดปี เช้าวันนั้นนิวต้องไปเปิดศาลาสวดศพ ซึ่งตอนนั้นไม่มีญาติของผู้ตายอยู่เลยสักคน พอเปิดประตูเข้าไป นิวก็ต้องตกใจ เพราะเห็นวิญญาณของผู้ตาย นั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าโลงศพของตนเอง นิวจ้องมองไปที่ใบหน้าของผู้ชายคนนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่าคือคนคนเดียวกับที่นอนอยู่ในโลง แม้สีหน้า แววตาจะต่างจากคนเป็น แต่ลักษณะทั่วๆไป ก็แลดูเหมือนคนทุกอย่าง พอเห็นแบบนั้น นิวเลยหลับตาตั้งจิตอธิษฐานว่า ตนเองตั้งใจดี ที่จะช่วยในการฌาปนกิจศพของผู้ตาย หลังจากนั้นพอนิวลืมตาขึ้นมา วิญญาณที่นั่งอยู่หน้าโลงเมื่อครู่ก็ได้หายไปแล้ว ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ เป็นเราๆท่านๆ คงขวัญกระเจิงหนีไปถึงไหนตอนไหนแล้ว แต่สำหรับนิว เด็กน้อยอายุเพียงสิบเอ็ดปี เธอกลับไม่ได้มีความรู้สึกกลัวแม้แต่น้อย เธอเชื่อว่าการทำหน้าที่สัปเหร่อจะทำให้เธอได้รับบุญกุศล และเธอจะทำหน้าที่สัปเหร่อต่อไป และตั้งใจทำให้ดีที่สุด นอกจากเรื่องของน้องนิวแล้ว ที่จังหวัดชลบุรีก็มีสัปเหร่อหญิงอีกคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ากิฟ กิฟเรียนจบปวส แต่เลือกที่จะเป็นสัปเหร่อและปฏิเสธงานอื่นๆที่ให้รายได้ดีกว่า กิฟเคยคิดที่จะเลิกเป็นสัปเหร่อและตัดสินใจหยุดไปราวสองสัปดาห์ แต่กลับมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น กิฟถูกรถชนอย่างจัง จนร่างกายซีกซ้ายได้รับบาดเจ็บ หลังจากฟื้นคืนสติมาได้ ภาพที่เห็นในหัว ก็มีแต่เรื่องเกี่ยวกับงานศพ วนเวียนอยู่อย่างนั้น ทั้งภาพที่ตนเองเดินขึ้นเมรุเผาศพ ภาพการมัดตาสัง และภาพของการแต่งหน้าศพ นอกจากนี้ กิฟยังได้รับข่าวร้ายว่าตนเองได้รับบาดเจ็บสาหัส ทำให้เธอบอกกับตนเองว่า ถ้าปาฏิหาริย์มีจริง ขอให้หายกลับไปเป็นปกติ แล้วเธอจะเป็นสัปเหร่อต่อไปจนตาย และจะรับจ้างนอนเฝ้าศพอีกด้วย กิฟจริงจังมากถึงขนาดพูดกับตนเองว่า ถ้าหยุดทำคือตาย หลังจากนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริงๆ กิฟถูกไฟช็อตทำให้เธอล้มหัวฟาดพื้นจนต้องเข้าโรงพยาบาล อันเนื่องจากสายไฟจากเครื่องเสียงที่โดนหนูกัดแทะ เหตุการณ์นี้ทำให้แขนขากิฟเดินไม่ได้ แต่ว่าสามารถหายกลับมาเป็นปกติ ภายในระยะเวลาเพียงสี่สัปดาห์ หลังจากถูกไฟดูด กิฟจึงกลับไปเป็นสัปเหร่อและรับจ้างนอนเฝ้าศพตามที่พูดเอาไว้ ซึ่งรายได้จากการนอนเฝ้าศพนั้นไม่แน่ไม่นอน บางคืนก็อาจจะได้เพียงห้าสิบ บางคืนได้ร้อยหนึ่ง หรือบางคืนอาจจะได้สองร้อย สูงสุดก็สี่สาห้าร้อยบาท ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพเขาจะให้ ถึงแม้ว่ารายได้จะไม่แน่นอน แต่กิฟก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำอาชีพนี้ไปจนตาย ในช่วงที่กิฟรับจ้างนอนเฝ้าศพ ก็ได้เกิดเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกขึ้นอยู่หลายครั้ง บางทีขณะที่นอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมา หรือว่าเสียงกวาดพื้น เสียงถูโต๊ะ แต่พอมองดูรอบๆ ก็กลับไม่มีใครเลยสักคน บางทีก็มาเคาะประตูตอนเข้าห้องน้ำ พอเปิดประตูออกไปดู ก็กลับไม่เจอใคร หลังจากที่เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นบ่อยครั้ง กิฟก็ทำเป็นไม่สนใจ แม้จะมีเสียงแปลกๆให้ได้ยินอยู่ใกล้ๆ แต่ก็ต้องทำเฉยๆเอาไว้ โดยคิดว่าเขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขาทำไป นอกจากเสียงหรือกลิ่นที่กิฟสัมผัสได้แล้ว ครั้งหนึ่งเคยมีวิญญาณมาเข้าฝัน ตอนนั้นเธอไปบ้านแฟน แล้วฝันเห็นคนมายืนอยู่ที่ปลายเท้า พอมองดูก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา ไม่รู้เลยว่าเป็นใครและต้องการอะไร จนกระทั่ง วันที่กลับไปทำงาน ซึ่งตรงกับวันเผาศพ พองัดฝาโลงออกมาเท่านั้น กิฟถึงกับอึ้ง เพราะว่าศพที่นอนอยู่ในโลง คือคนเดียวกับที่เธอฝันเห็นเมื่อคืน กิฟเชื่อว่าเขาไปเข้าฝัน เพราะอยากให้เธอกลับมาทำพิธีศพให้ ซึ่งกิฟก็ตั้งใจทำให้อย่างเต็มที่ และพิธีกรรมต่างๆ ก็มักจะผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ ส่วนเรื่องการนอนเฝ้าศพ กิฟเชื่อว่าวิญญาณจะไม่ทำอะไรตน เพราะทุกสิ่งที่ทำนั้นเป็นเจตนาดี ก็เพื่อจะส่งผู้วายชนให้ไปสู่สุคติ